สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกในวันนี้นะฮะน้าแมวเลือกไปที่คู่ 2 ทุ่มนะฮะรุคเบรสต์ครับพบกับ FC มินนะฮะภาพรวมๆครับรุคเบรสต์ดูได้เปรียบนะฮะ เส้นยาแดงผ่าแปดนะครับเล็กน้อยฮะรุคเบรสต์อยู่อันดับ 14 นะฮะก็ นัดแรกอะออกสตาร์ทด้วยการชนะ แต่หลังจากนั้นอีก 3 เกมฮะ ไม่ชนะเลยฮะเสมอ 1 แพ้ 2 ก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีนะฮะ4นัดที่ว่านี้ยิงได้แค่ 2 ประตูนะฮะ ดินาโมมินส์ สตาร์ท2นัดแรก ชนะรวดนะฮะแล้วก็มาแพ้ 2 นัดติดกันครับแต่ว่าดูจากคู่ต่อสู้ที่แพ้แล้วนะฮะก็คือเอเนอร์เจติกกับบาเต้ครับก็พอจะให้อภัย FC มินได้นะเพราะว่าเจอกับของแข็ง เกมรุกดูดีกว่าเจ้าบ้านอย่างชัดเจนนะฮะซัดไปแล้ว 6 ประตูครับ น้ำแมวมองว่ามีอยู่ 2 ช่องฮะเสมอกันครับหรือไม่ก็ FC มินบุกชนะครับผมคู่นี้ฟันธงไปที่ FC มินครับ